สวัสดีชาว EFM Fandom นะคะดีเจแนนรัชดาจึงวัฒนกิจมาแล้ว แล้วก็มาส่งความฟินกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงถึงบ่ายสามนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยนะคะ แล้วก็ทำความรู้จักกับด้อมของ 2 หนุ่มจาก Superboy Project ซึ่ง Superboy Project เนี่ยเราเคยแนะนำสมาชิกกันไปหลายคนแล้ว วันนี้จะเป็นคิวของหนุ่มตั๋งแล้วก็เจษนะคะ ซึ่ง EFM Fandom ของเราก็มีแฮชแท็กให้ได้ส่งกำลังใจ ส่งความคิดถึงหรือว่าฝากคำถามก็ได้นะคุณผู้ฟังผ่านทาง EFM Fandom X ตั๋งเต้าเด๋ออันนี้คือของตั๋งนะคะ แล้วก็ของเจษจะเป็น EFM Fandom X เจษบัณฑิตนั่นเองสำหรับสองหนุ่มเนี่ยนะคะก็พูดถึงตั๋งก่อนละกันตั๋งเนี่ยก็จะมีผลงานที่หลายคนเนี่ยอาจจะเคยผ่านหน้าผ่านตาน้องมา ไม่ว่าจะเป็นแน่นอน Superboy Project นะคะซีรีส์ The Moment I Need You ซีรีส์ Gen Y The Series Season 1 แล้วก็แฟนๆของตั๋งเนี่ยเขาเรียกตัวเองกันว่าเมลโลของตั๋งเพราะว่า แฟนๆบอกว่าแก้มตั๋งนุ่มนิ่มเหมือนมาร์ชเมลโล่บวกกับตั๋งก็บอกว่าอยากจะให้แฟนคลับเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับเขาแต่มันใกล้ขนาดไหนก็ใกล้ขนาดที่มาเป็นแก้มเลยก็คือใกล้ที่สุดแล้วใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะก็เลยตั้งเป็นเมลโล่ของตั๋งส่วนสัญลักษณ์ประจำด้อมอันนี้น่าสนใจมากนะคะเป็นเป็ดแสกกลาง ซึ่ง แฟนๆก็บอกว่าตัว character นี้เนี่ย มีแก้มแล้วก็ปากที่มีเสน่ห์คล้ายๆกับตั๋งเลยแล้วก็น้องเบิร์ดครีเอทีฟก็เข้าใจเอารูปมาเปรียบเทียบเนาะเอาเป็ดแสกกลางกับตั๋งเนี่ยมาเปรียบเทียบกันก็รู้สึกว่า คล้ายจริงๆนะคะ <laughs> ตอนนี้ทางบ้านเขามีกิจกรรมน่ารักน่ารักเป็น challenge ให้เล่นกันตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะคะกับ challenge มิถุนามาบอกรักตั๋งแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายความประทับใจเลยนะที่เราเองมีข้อมูลแต่เราอยากเช็คกับเมโลของตั๋งเหมือนกันว่าข้อมูลที่เราได้กับความประทับใจที่คุณเจอตรงกันหรือเปล่านะคะดังนั้นเนี่ยหลังเพลงนี้เดี๋ยวเรามารับหนึ่งสายตัวแทนเมโลของตั๋งกัน หนึ่งคนตรงนี้น่าจะมีเหตุผลที่ทำให้เขาตกหลุมรักตั๋งเต้าเด๋อนะเดี๋ยวเรารับสายแป๊บหนึ่งนะคะคุณเนเน่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณเนเน่นันถามก่อนเลยทำไมต้องเป็นตั๋งเต้าเด๋ออ่ะ
เพราะว่า มาจากคำว่าแบบไอ้เต้าอะค่ะ เป็นความแบบน่ารัก แล้วก็ตั๋งอะค่ะ เป็นคนเด๋อๆก็เลยเป็นตั๋งเต้าเด๋อค่ะ
หรอเขาเป็นคนเด๋อๆยังไง
ก็เด๋อแทบจะตลอดเวลาเลยค่ะ สามารถแบบดูได้ตาม Twitter เลยอะค่ะ
<laughs> ลองยกตัวอย่าง moment เด๋อหนึ่ง moment ที่เป็น moment สุดประทับใจของคุณเนเน่
มีครั้งหนึ่งที่ไปเจอกันที่อีเวนต์นะคะ แล้วตอนตั๋งกำลังเดินกลับกำลังจะกลับแล้ว
อืม
ก็มันจะมีเหมือนเป็นทางค่ะ แล้วก็ มันจะมีของวางอยู่ข้างทางอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ตั๋งก็เดินชนนะคะ
อ๋อเป็นแบบคือถ้าเป็นฝ่ายหญิงก็จะเรียกโกโก้แต่ถ้าเป็นฝ่ายชายก็จะเรียกเด๋อแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคอะแต่นอกจากความเด๋อของเขานั้นว่ามันต้องมีความอย่างอื่นด้วยแหละที่ทำให้คุณเนเน่เนี่ยนะคะมาเป็นหนึ่งในเมโลของตั๋งเล่าให้ฟังหน่อยว่าครั้งแรกที่เราเจอเขาหรือว่าจุดที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจตั๋งมากๆคืออะไรคะ
จริงๆก็เริ่มติดตามตั๋งตั้งแต่รายการ Superboy Project แล้วค่ะ
อืม
ก็ครั้งแรกที่ได้ฟังตั๋งร้องเพลงก็รู้สึกว่าตั๋งเป็นคนที่มีเสียงร้องที่ค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็
อืม
พอได้เจอกันจริงๆแบบได้เจอได้คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ตั๋งเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนกวนๆนะคะแต่ว่าจริงๆตั๋งเป็นคนที่เอาใจใส่แฟนคลับมากๆก็เลยตกหลุมรักตั้งแต่วันนั้นมาเลยค่ะ
อืม อือฮึ อย่างที่บอกว่าเอาใจใส่แฟนคลับมากๆเนี่ยลองยกตัวอย่างมาสักเหตุการณ์ได้ไหม
เช่นเวลาที่เราไปอีเวนต์แบบ อารมณ์ไม่ค่อยดีอะค่ะหรืออาจจะเจอเรื่องแย่ๆมา
อืม
ตั๋งก็พอที่จะดูออกอะค่ะว่าแบบอารมณ์ไม่ดีตั๋งก็จะพยายามทำให้เรายิ้ม
อื
ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อะเป็นคนที่สร้างรอยยิ้มให้กับเราได้แล้วก็เห็นบอกว่าเขาเองก็เป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาในทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเพลงเรื่องแสดงเรื่องภาษาอังกฤษด้วยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมแล้วทำไมอยู่ดีๆเขาถึงแบบเจาะจงว่าเฮ้ยอยากจะพัฒนา skill ตรงนี้พอทราบไหมคุณเนเน่
เพราะว่าช่วงนี้ก็มี inter fan เข้ามาเพิ่มเยอะแยะเลยอะค่ะก็เลยตั๋งก็อยากจะสื่อสารกับ
อ๋อ
inter fan ให้ได้
อืมโอเคเข้าใจแล้วแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอันนี้ไม่เคยเห็นในศิลปินคนไหนเลยนะคะอันนี้เป็นข้อ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นข้อดีที่ เราไม่เคยเจอไม่เคยอ่านเจอนะคะเขาบอกว่าตั๋งเนี่ยจะมี eye contact ที่ดีมากๆเวลาที่คุย ตั๋งแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วยเนี่ยนะคะตั๋งเลือกที่จะสบตา เลือกที่จะสบตาคนมากกว่ามองกล้อง อย่างนี้คนที่ดูผ่านกล้องก็ไม่เห็น eye contact ตั๋งแล้วสิ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกตอนถ่ายมากกว่าอะค่ะว่าแบบตั๋งมองหน้ามองตาเราอยู่แล้วก็จะมีจังหวะหนึ่งที่ตั๋งจะแวบกลับไปมองกล้องอะค่ะ
อื
แล้วก็จะหันกลับมาสบตาต่อ
มโอ อาๆๆโอเคนี่พี่แนนอยู่ใน #EFMFandomx ตั๋งเต้าเด๋อก็มีคนแปะคลิปน้องร้องเพลงดีดกีตาร์น้องเสียงดีจริงๆเหมือนที่คุณเนเน่บอกเลยนะคะแล้วก็ มีหลาย moment ที่เขาแปะมาแฟนคลับนี่ สรุปแล้วเมโลของตั๋งนี่รักตั๋งจริงๆใช่ไหมแต่ละ moment ที่แปะมานี่โอ้โฮ อะนอกจากความเขาเรียกว่าอะไรนอกจากความเด๋อนอกจากความใส่ใจแฟนคลับแล้วส่วนตัวคุณเนเน่ได้ไปเจอตั๋งตัวจริงบ้างไหมคะ
เจอประจำเลยค่ะ
เหรอล่าสุดที่ไปเจอมานานหรือยัง
ประมาณ2 เดือนที่แล้วค่ะ ช่วง 4 เมษา
อืม วันไหนนะคะ
3 เมษาค่ะ
3 เมษา อุ๊ย ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ
ใช่
อืมๆๆแล้วเวลาที่สถานการณ์แบบนี้เนี่ย ตั๋งเองเขาได้มีการออกมาเจอแฟนคลับผ่านไลฟ์อะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
มีค่ะเป็นประจำเลย
เหรอ ที่ไหนอะคะ
ไลฟ์ใน IG ค่ะ
อ๋อ ล่าสุดที่เขาไลฟ์ เขาไลฟ์ทำอะไร
พูดคุยกับแฟนคลับนี่แหละค่ะ
อืม แล้วก็มีแบบร้องเพลงบ้าง
ใช่ค่ะแล้วก็มีร้องเพลง
อ๋อ เห็นบอกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เวลาไลฟ์แล้วเนี่ยจะลบไลฟ์ตลอด คือไม่สามารถไปดูย้อนหลังได้
ใช่ค่ะก็ต่างจะไม่
อ๋อ
save ไลฟ์เพราะว่าแบบอยากให้คนที่ได้ดูไลฟ์รู้สึกว่ามัน exclusive จริงๆที่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาเขาจะมาไลฟ์เขาจะบอกก่อนล่วงหน้าไหมคะ หรือว่ามาแบบไม่ทันตั้งตัว
บางครั้งก็บอกบางครั้งก็ไม่บอกค่ะ
อา แต่ว่ายังไงเราก็ follow เขาอยู่แล้ว ถ้ามันไลฟ์ก็มันก็จะเด้งขึ้นมาถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืม โอเค อะ คราวนี้คุณเนเน่ฝากผลงานให้กับตั๋งหน่อยค่ะว่าตอนนี้ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะติดตามผลงานน้อง ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงหรือผลงานซีรีส์ตอนนี้ติดตามได้ที่ผลงานไหนบ้างคะ
ตอนนี้นะคะก็จะมีเดี๋ยวก็จะมีถ่ายนะคะ Gen Y The Series Season 2นะคะต่างรับบทเป็นกาแลค่ะแล้วก็รักวุ่นวายในรถแซ่บนะคะต่างรับบทเป็นเชฟโป้งค่ะเป็นผู้ช่วยเชฟ
อืม
แล้วก็จะมีเพลงนะคะเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ๆให้ได้ติดตามกันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะคะ Channel YouTube เดอะตังหรือว่าจะเป็น YouTube ของ Hunter Record เป็นค่ายเพลงของที่ตังอยู่นะคะแล้วก็จะมีสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้นะคะที่ทุกช่องทางของ
อืม
Star Hunter Entertainment ค่ะ
อืม โอ้โฮ พอเป็นเรื่องผลงานนี่ฉะฉานมากเลยนะ คุณเนเน่
ค่ะ
อืม นี่นะคะก็กำลังไล่ดูแท็กอยู่ แล้วก็ โอเค วันนี้หนึ่งเพลงที่คุณเนเน่อยากจะเปิดให้กับตั๋งคือเพลงอะไรคะ
รักเราแค่3 วันค่ะ
รักเราแค่3วัน อันนี้คือเพลงของตั๋งเองเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันเป็นเนื้อหาเพลงมันเกี่ยวกับอะไรคะ ทำไมถึงรักเราแค่3วัน
เกี่ยวกับ ความรักที่ค่อนข้างสั้นนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ3วันนี้มีวันไหนบ้าง วันนี้ เมื่อวานนี้ พรุ่งนี้ อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> น่าจะ3 วันที่แล้วค่ะ
<laughs> น่าจะ3วันที่แล้ว อะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวลองดูนะว่า3วันนี่มันหมายถึงวันไหนบ้างนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณเนเน่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ๊ย ลืมไป อยากบอกอะไรถึงตั๋งไหม <tsk> ลืมเฉยเลย
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็ อยากจะบอกต่างว่าถึงแม้จะไม่ได้เดินมาด้วยกันตั้งแต่เริ่มต้น แต่ว่าก็จะอยู่เดินด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะไม่สัญญาว่าจะเป็นตลอดไป แต่ว่าก็จะเดินไปเรื่อยๆแบบนี้ วันไหนที่ต่างรู้สึกว่าเหนื่อยหรือรู้สึกท้อไม่รู้ทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้แบบนี้เสมอนะสู้ๆ
ทำไมถึงไม่ได้เดินมากับน้องตั้งแต่ตอนต้นนะคะ เรายังไม่ตื่น
ตอนต้นในที่นี้
<chuckles> หรือยังไงที่บอกว่าขอที่บอกอาจจะไม่ได้เดินมาด้วยกันตั้งแต่ตอนแรก
ก็ ไม่ได้ตามตั้งแต่วีคแรกแบบวีคแรกขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า
อ๋อ
มาตามเอาวีคท้ายๆแล้ว
เอออ่ะไม่เป็นไร อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันเรายังเดินด้วยกันอยู่ก็โอเคแล้ว ขอบคุณคุณเนเน่นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี